วันนี้ทางรายการของเรานะครับรับเกียรติอย่างยิ่งเลยครับจากเจ้าของร้านทองทอมสันนะครับซึ่งเป็นร้านทองคุณภาพชั้นหนึ่งเลยนะครับที่อยู่ในพื้นที่หาดใหญ่นี้นะครับและผมกำลังพาท่านครับมาพบกับคุณวรวัฒน์เกตลีครับ
เป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นไซนัส แล้วก็หอบหืดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอครับภูมิแพ้ไซนัสด้วยหอบหืดด้วยครับ
ครับ ครับใช่ฮะ
เป็นมากี่ปีแล้วครับ
ก็ภูมิแพ้นี่ก็เป็นตั้งแต่6 ขวบ
6 ขวบเลยนะครับ
หอบกับหอบหืดแต่ไซนัสนี่
ครับ
รู้สึกหลังๆนะสัก3-4 ปีหลังเนี่ยครับ
ครับขอโทษนิดนึงครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
35ครับ
35ถ้าเป็นแต่6 ขวบก็เกือบ30 ปีเลยนะครับ
ก็ภูมิแพ้ก็เป็นนานแล้วจนชินแล้ว
จนชินเลยนะครับแล้วอาการตอนมีอาการภูมิแพ้มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือมันจะคัดจมูกจมูกมันจะบวม
ครับ อืม
แล้วก็ หายใจมันก็วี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 อะไรอย่างเงี้ยฮะ
วีวีวีครับอืม
ครับแล้วมันก็ทำให้หอบหืด
หอบหืดนี่มันยังไงผมเคยเห็นในทีวีครับมันยังไงนะครับ
มันก็ เหนื่อยเหนื่อยง่ายอ่ะคือเล่นกีฬาหรือว่าเดินขึ้นลงบันไดอะไรเงี้ยก็เหนื่อยละ
ครับ ครับ
ครับฮะ
แล้วเวลาการหอบหืดกำเริบเนี่ยต้องทำไงบ้างครับ
ก็ต้องพ่นยาหอบหืดเนี่ยฮะ
เอ๊ะผมเคยเห็นในทีวีมันเป็นแบบอะไรนะอะไรนะเป็นแบบแท่งๆใช่ไหมฮะ
เป็นแท่งๆพ่นอย่างนี้
ครับปุ๊บ
เวนโทลินเนี่ย
ครับ
ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
เวนโทลิน
เวนโทลินแหละครับพอพ่นปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ขยายหลอดลมเฉียบพลัน
อ๋อคือตอนแรกที่หอบหืดเนี่ยเพราะว่าหลอดลมมันเลยนะฮะ
ครับ มันตีบ
มันตีบนะครับ
ครับใช่ฮะ
พอฉีดปุ๊บเนี่ยพอพ่นปุ๊บก็ขยาย
ขยายปุ๊บ
นะครับ
แต่ถ้าเรายังเป็นหวัดหรือภูมิแพ้อยู่เนี่ย
ครับ
มันก็มีระยะเวลาเดี๋ยวมันก็ตีบเหมือนเดิมอีก
อ๋อเหรอครับ
คือเวนโทลินมันแค่ขยายเฉียบพลันนะฮะ
เฉียบพลันนะครับ
มันก็หมดฤทธิ์ยามันก็หมด
คุณแจ็คเคยปรึกษาหมอไหมครับว่ามีวิธีการให้มันหายขาดไหมเพราะเหมือนกับว่าเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นตลอดแหละครับ
เพราะเขาบอกว่าโพรงจมูกมันบวมเขาก็บอกให้ไป
ครับ อืม
ผ่าไอ้โพรงจมูกให้มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นอะไรเงี้ย
ไปผ่าตัดเลยเหรอครับ
ใช่ฮะ
คุณแจ็คมาเจอกับอูมิได้ไงครับ
ก็ตอนนั้นลูกเนี่ยเพิ่งคลอดแล้วก็ไป
ครับ
ฉีดวัคซีนกับหมอนุจรินเนี่ยฮะ
อ๋อหมอนุจรินนะครับนะครับ
ครับแล้วก็เนี่ยตอนแรกก็ รู้จักแกแล้วก็6 เดือนหลังจากนั้นหมอแนะนำให้รู้จักยูมิเนี่ยฮะ
อ่าครับอืม
ก็ลองซื้อไปกินดูแป๊บหนึ่งก่อนแต่ซื้อไปนิดเดียวฮะ
อืม อ่าครับ
เพราะไม่รู้เจลอะไรก็ซื้ออร่อยดี
อร่อยดี
เพราะว่าตอนนั้นจมูกจะบวมตลอด
ครับแล้วเวลาที่บวมเนี่ยมันมีอาการอะไรบ้างสำหรับร่างกายเราอะครับ
อาการใช่ไหมฮะก็คัดจมูกตลอดเนี่ยฮะ
ครับ คัดจมูกอืมครับ
ครับ แล้วก็ นอนอย่างเวลานอนจะมีเสียงกรนตลอดเลย
อ๋อ
แฟนนี่รู้เลยบอกว่า กรนทั้งคืนเลย
อ๋อ ลงสีเลย
<laughs> กรนทั้งคืนไม่รู้ กรนทั้งคืนเลย
<laughs> ครับ
แล้วพอเนี่ยมาหาหมอนชรินทร์พอก็เลยลองซื้อนี่ไปกินดู
อ๋อครับ
ยูมิเข้าไปกินดูกินสักเดือนหนึ่งจมูกมันก็
อืม
ไม่บวม
ไม่บวม
คราวนี้มันไม่กลน
นะครับ ครับเอ๊ะแล้วทำไมถึงกลับไปหาหมอแล้วไปซื้อล่ะครับเพราะว่าตอนแรกก็คือได้กินอยู่พักหนึ่งใช่ไหมครับ
เรื่อง ฮะ
หรือในตอนแรกที่กินไปรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่ายังไงครับ
ก็รู้สึกหมอนจรินทร์เขาแนะนำบอกว่าเนี่ยดีสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เงี้ยฮะ
อ๋อจำได้พอดี
ลดการบวมอะไรเงี้ยของจมูกก็
ครับ อืมอืมอืม
ลองเอาไปกินดู
ครับอ่า
แล้วมันก็หายบวม
หายบวมจริงๆมั่นใจเหรอครับว่าเป็นเพราะไอ้เนี่ยครับมันเกี่ยวเหรอ
ใช่ฮะ น่าจะใช่นะ
<laughs>
เพราะก็ลองดูหลายอย่างเพราะพอล้างจมูกอะรู้ว่าจมูกมันบวมไม่บวม
เห็นบอกว่ามันมีอาการพอสมควรทีเดียวจนกระทั่งคุณหมอเคยจะนัดผ่าตัดหรืออะไรนะครับ
คือเพราะหมอบอกว่าจมูกมันบวมแล้วปกติเนี่ย โพรงจมูกมันคดด้วย
อ๋อครับ
คราวนี้เนี่ยเมื่อโพรงจมูกคดพอมันบวมมันก็ปิดหมด
อืม
พอมันปิดหมดมันก็อักเสบง่าย
อืมครับ
ก็หายใจไม่สะดวกหมอก็บอกผ่าตัดให้มันตรงขึ้น
ครับ อืม
ก็เดี๋ยวนี้ก็เห็นไปดูก็บอกปกติเขาไม่ต้องผ่าละ
ครับเอาไม่ต้องผ่าแล้ว
ฮะก็ไม่ต้องผ่า
นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับทำไมจู่ๆปกติได้ครับ
มัน เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยบวมฮะ
ครับ
เมื่อก่อนเห็นบวมตลอดเวลาเลยไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
นึกว่าก็อาจจะชินไงนึกว่าหายใจโล่งปกตินะ
อืม
แต่คือมันบวมตลอด
ครับ
ขนาดพ่นยาแล้วก็ สักพักเดี๋ยวมันก็บวมอีก
อืม เหมือนกับว่าสิ่งแวดล้อมจะกระเทือนคุณเยอะเลยเนาะแล้วก็ยาบางทีก็เอาไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ฮะ
ครับเคยทานอาหารเสริมตัวอื่นบ้างไหมครับ
อ๋อก็มีเยอะฮะครับทานหลายหลากหลายเยอะแยะเลย
ครับ อย่างไรครับนะครับ
เยอะแยะเลย
เยอะเลยเหรอ
<laughs> ก็อย่าง เฮอร์เบิลแล้วก็พวกวิตามินอะไรเงี้ยไอ
ครับ
แอมก็กินอะไรแล้วก็แบ็คยูซาน
อืมครับ ครับ โอ้เรียกว่านี่สารพัดยี่ห้อเลยนะครับเป็นคนรักสุขภาพมากนะเนี่ย
เออ เออนะฮะ
<laughs> ฮะ
ไออะไรนะน้ำคลอโรฟิลก็กิน ตอนนั้นอยู่ออสเตรเลียเขาบอกยูซานกินแล้ว
อาครับ
หายภูมิแพ้ก็กินแล้วก็ยังเฉยๆนะกินแล้วมันก็ยังเป็นหอบเป็นไซนัสอยู่นะเพราะวิตามินซีอย่างแม็กกินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะช่วยอะไรได้เท่าไหร่นะ
ครับ ครับ อืม
เพราะ กินเข้าไปเยอะนะเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นยัง
ครับ เพราะวันละหลายพันมิลลิกรัมมันถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ
มันก็ยังแบบ
ครับ
มันก็ไม่เห็นหายหวัดหรืออะไรไม่หายบวมนะ
อืมครับ ครับงั้นแสดงว่าเหมือนกับว่าอูมิเนี่ยเหมือนกับจะตรงกับภูมิแพ้และอาการบวมอะไรเนี่ยซะมากกว่าใช่ไหมครับ
เออใช่ฮะ
ครับ
คือมันเหมือนกินแล้ว น่าจะได้วิตามินซีซึมเข้าไปชัดเจนกว่า
ในกรณีผู้ป่วยที่มีปัญหาหอบหืดนะครับแล้วก็ใช้ฟูคอยแดนแล้วมีประสิทธิภาพได้ดีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้ทฤษฎีของฟูคอยแดนในเรื่องของการกระตุ้นการอักเสบในระดับเซลล์นะครับซึ่งมันไปกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยยับยั้งสารชนิดหนึ่งที่ว่าไซโตไคน์นะครับระดับเซลล์ที่หลั่งมาเมื่อมีการอักเสบเรื้อรังนะครับหรือมีอาการ ถูกกระตุ้นบางอย่างผู้เป็นหอบหืดหรือเป็นภูมิแพ้เนี่ยบางทีอยู่เฉยๆเขาจะไม่มีอาการแต่เขาต้องถูกกระตุ้นบางอย่างให้เกิดขึ้นร่างกายก็จะมีการหลั่งสารอักเสบขึ้นมานะครับฟูคอยแดนก็มีฤทธิ์ในการต้านสารอักเสบเหล่านี้ครับ
ถ้าเป็นภูมิแพ้แล้วก็หอบหืดนะฮะกินอูมิเนี่ยมันก็จะช่วยลดอาการภูมิแพ้แล้วก็หอบหืด ได้เยอะนะเพราะถ้าจมูกเราบวมน้อยลงหรือการหายใจโล่งขึ้นเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยเป็นหอบหืดนะฮะ